มาแล้วรถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Suzuki กับ evitara เตรียมทำตลาดในไทยปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ หลังจากที่ทาง Suzuki ประเทศไทยนะประกาศยืนยันว่ายังคงทำตลาดในประเทศไทยอยู่ ถึงแม้จะไม่มีโรงงานแล้วก็ตาม โดยมีการเปลี่ยนกลยุทธ์นะโดยการนำเข้ารถทั้งคันมาจากประเทศเพื่อนบ้านแทน ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียใช้สิทธิ์อาเซียน Free Trade Agreement อีกประเทศหนึ่งนะก็คือตลาดใหญ่ของ Suzuki อย่างอินเดียนะซึ่งมีรถยนต์ไฟฟ้าด้วย โดยจะนำรถจาก สอง ประเทศนี้เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยแทน มาที่รุ่นแรกนะกับเจ้าตัว Suzuki Fronx เป็น เอส ยู วี Crossover ที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียนะครับนับว่าเป็นการฉีกภาพของ Suzuki ที่ทำตลาดแต่รถเล็กนะวันนี้มา เอส ยู วี Crossover แล้ว โดยตัวนี้นะจะนำเข้ามาทำตลาดในบ้านเรา สอง ขุมพลังด้วยกันกับเจ้าตัวเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด และอีกรุ่นหนึ่งนะเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร Mild Hybrid ซึ่งราคาเริ่มต้นในประเทศไทยนะเขาตั้งไว้อยู่ประมาณ หกแสน บาทนะตั้งเป้าว่าจะขายให้ได้ สองพัน คัน โดยจะเริ่มขายเดือนกันยายนถึงธันวาคมปีนี้นี่เอง และอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะกับเจ้าตัว Suzuki ไฟฟ้า evitara นะครับตัวนี้เป็น เอส ยู วี Crossover หรือ บี เอส ยู วี นะครับโดยนำเข้าจากประเทศอินเดียนะฮะโดยมีความยาวอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรกว้าง หนึ่งพันแปดร้อย และสูง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับระยะฐานล้อนี่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับตัวนี้มี สอง รุ่นให้เลือกนะก็คือขับเคลื่อน สอง ล้อ และขับเคลื่อน สี่ ล้อนี่เองนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่มี สอง ไซส์ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ ห้าร้อย โลนะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นแบตไซส์ใหญ่วิ่งได้ หกร้อย โลบวกๆนับว่าเป็นกลยุทธ์ใหม่ของ Suzuki ในประเทศไทยที่พลิกโฉมนะจากผลิตรถเล็กเน้นความเป็นพรีเมียมมากขึ้น โดยเอา global model ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย หรือจากอินเดียมาทำตลาดในบ้านเราผ่านโชว์รูมตัวแทน แปดสิบ แห่งทั่วประเทศไทย เป็นไงน่าสนใจไหมกับ Suzuki ไฟฟ้า evitara